สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะในช่องแม่กำไร Family นะคะ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ โอ้ วันนี้อากาศเย็นมากเลยนะคะ เมื่อคืนก็ลมแรงนะคะ หนาว หนาวมากเลยนะคะ นี่ก็เลยมาก่อกองไฟนะคะนี่ ผิงนะคะ กับเด็กๆนะคะนี่ ให้อายมันไปหาเด็กๆนะคะนี่ ให้ความอบอุ่นกับเด็กๆนะคะ แล้วก็พ่อใหญ่ก็ก่อหนึ่งกองนะคะ พ่อใหญ่ก็ก่อนะคะ แต่พี่ต้นอ้อนี่ชอบรถเข็นเหลือเกินค่ะ ดูดูดูรูปไร้ ดูรูปไร้ใหญ่เลยนะคะ รูปไร้รถเข็นใหญ่เลย <laughs> นี่ควันจิ๋ว ควันจิ๋วก็มาด้วยนะคะนี่ เออ ดูนะคะนู่น ภาษาก็อยู่ทางด้านนี้นะคะนี่ อ่า ก่อไฟนะคะ ผิงไฟกับเด็กๆนะคะ วันนี้อากาศเย็นมาก <laughs> เมื่อคืนนี้ลมแรงมากนะคะ เต็นท์เกือบปลิว <laughs> เต็นท์เกือบปลิวนะคะ เมื่อคืน ลมแรง อ่า พอดึกๆมาลม ลม <laughs> ลมเริ่มอ่อนลงนะคะ แต่เย็นหนักกว่าเดิมนะคะ อืม คือภาษายังกินต่ออยู่นะคะนี่ อันนั้นยังเหยียบหัวสับปะรดกินอยู่นะคะนุ่นยังอร่อย กินกินคลายหนาวนะ กินเพิ่มน้ำหนักนะ ให้ไขมันเยอะๆนะคะ คลายหนาว นู่นนะ ยังรวงหากินต่อนะคะ นี่ต้นอ้อก็กินนะคะนี่ นี่ก็เป็นการเก็บขยะนะคะยามเช้า นะคะเป็นการทำงานยามเช้านะคะเออพี่ต้นอ้อหันไปอีกแล้ว สนใจ อยากช่วยนะคะนี่อยากช่วย <laughs> เอารถเข็นนี่ไปไว้ใกล้ๆไม่ได้นะคะ ชอบดึงมาหาตัวเองนะคะนี่อยากช่วยมาก สาวน้อยทางนี้ก็เหยียบหัวสับปะรดกินนะคะนี่กำลังอร่อยเลย เช้าเช้ามานี่กำลังอร่อยเลย ดูนะดู เออ เช้าๆแบบนี้กำลังอร่อยเลยใช่ไหมสา ดูนะดูดูเลือกหาเดินหาแล้วก็หยิบอ่าเหยียบนะหัก เอาหักแล้วเอาลุ้นเอาเอาโอ้ยหักไม่ได้หักไม่ได้ เปลี่ยนที่ก่อนเปลี่ยนที่ก่อน ดูนั่นสาวน้อยทำโอ้โอ้ <laughs> เหยียบให้มันแตกนะคะเหยียบให้มันแตก โอ้ได้ไหมเอาโอ้ยได้แล้วนะคะนน ใส่ปากเรียบร้อย กำลังอร่อยนะคะ เช้าเช้าอย่างนี้นี่กำลังอร่อยเลยนะคะ เพราะว่าอ่าถ้าเกิดว่าเป็นอันที่โยนเมื่อคืนเนาะกินยังไม่หมดตอนเช้ามาเขาก็จะเก็บกินนะ นี่พี่ต้นอ้อก็เริ่มอ่ะ ละเลงเหมือนน้องแล้วนะคะนี่เริ่มเดินหา ดูน้อง ดูน้องเก็บใหญ่เลย ดูน้องเก็บใหญ่เลย ทางนู้นเกาะรั้วนะคะหนูทางนู้นเกาะรั้ว เป็นอะไรเนาะเกาะรั้วทางนู้น
โดดติดเต็มเลย
ทางนู้นเกาะรั้วนะคะ <coughs>
อ่า อ่า อ่าโอ้ติดเต็มเลย
อืม
ติดเต็มเต็มเลย
เดี๋ยวเรามาดูพ่อใหญ่นะคะเช้านี้ โห น้ำมันออกเยอะอยู่นะคะวันนี้ วันนี้ก็ก่อไฟให้พ่อใหญ่เหมือนกันนะคะนี่ ก่อไฟให้พ่อใหญ่เหมือนกันนะคะ น้ำมันออกเยอะอยู่นะคะวันนี้ ออกเยอะกว่าเมื่อวานนะคะ นี่นะคะ เริ่มอาบแก้มแล้วนะคะนี่พ่อใหญ่ อ่า นี่ก็ก่อไฟให้พ่อใหญ่เช่นเดียวกันนะคะนี่ ใหญ่อายุเยอะแล้วนะคะก่อไฟให้พ่อใหญ่ผิง อ้าวพ่อใหญ่ฮะ เมื่อคืนก็ว่าจะก่ออยู่นะแต่เนี่ยมันลมมันแรงเนาะกลัวไฟมันจะปลิวไปใส่กองขยะกองอะไรนะคะเนาะ ไม่ป่าไม่ดงนะคะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ก่อนะคะมาก่อตอนเช้านะคะตอนเช้ามืดๆแล้วนะคะ พ่อใหญ่ก็กินหญ้ากินหญ้าเก่งอยู่นะคะนี่กินหมดเลยนะคะเมื่อวานให้อย่างเยอะเลยนะคะหมดเลยนะคะนี่
แม่
หืม
ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องใจกอตรงนี้
พ่อใหญ่เป็นอันนั้นพ่อใหญ่ตกมัน พ่อใหญ่น้ำมันไหลแล้วเห็นไหมอาบแก้มเลยพ่อใหญ่ตกมัน
ตรงนี้เหรอ
อืมนั่นแหละน้ำมัน <coughs> ยืนฟังอยู่นะคะนี่ เออ ร้านมาก่อไฟดอกพ่อใหญ่เอ้ยนี่มาเขี่ยไฟเข้า นะพ่อใหญ่ แก้มทางนี้ เริ่มจะอาบแก้มทางนี้ก็ออกเยอะอยู่นะคะนี่ นี่นะ
นะ ไม่ใช่เหรอ ฮะ
เนี่ยบ่หูครับ ว่าเมื่อคืนนี้คือช่วงอ่าดึกๆนี้ลมแรงนะลมแรงแล้วก็ อ่าสักพักก็หยุดลมนะคะแต่นี้ก็เริ่มเริ่มเย็นนะคะเริ่มเย็น แต่เมื่อคืนนี้คือ อ่าลมนี้ถี่มากนะคะ พอเริ่มดึกๆเข้าก็เริ่มเริ่มห่างนะคะลมเริ่มห่างแต่อากาศเริ่มเย็นลงนะคะ
มันกราบไปอยากไปใส่ ฮะ ทำไม
ส่วนยักษ์น้อยก็จะอยู่ทางด้านนู้นนะคะยักษ์น้อยเดี๋ยววันนี้ก็จะพาออกไปอยู่ด้านนอกอีกนะคะยักษ์น้อย
มันกราบไปอยากไป
ไปตากแดดนะคะจะพาเด็กๆออกไปตากแดดนะคะวันนี้
นั่ง นั่ง
อืม
อีอีอีหมานั่นมันขาบมันนั่ง
นะ มามาเก็บอ่ะทำความสะอาดหลักพ่อใหญ่นะคะแต่ระวังช้างไม่พอต้องระวังของสิ่งนี้ด้วยนะคะนี่ เดี๋ยว นี่นะคะ อยู่เต็มพื้นเลยนะคะนี่ เขาเรียกอะไรนะแตน
เหรอ
แตนแตนลำนะคะนี่ตกอยู่เต็มพื้นเลยนะคะนี่ ระวังช้างไม่พอต้องระวังแตนด้วยนะคะนี่ตกอยู่เต็มพื้นเลยนะคะสงสัย
นู่น
สงสัยจะโดนอันไอ้นั่นอะ อายควันไฟนะคะเพราะว่า
นู่นนะครับรังหนึ่ง
เราก็ เราก็ก่อไฟเนาะให้ช้างเนาะทีนี้อาจจะมีควันนะคะแล้วไปโดนอ่ารังของเขาตกลงมานะคะนี่ เพราะว่ารังของเขาจะอยู่ตามเสานะคะนี่ ตามเสาแล้วก็หลังป้าย ฝั่งทางนู้นก็อยู่ที่เสานะคะ ฝั่งทางนี้ก็อยู่ทางด้านบนนะคะอยู่ตรงเสา
มันจะมาลูก
แตนนะคะเขามาอาศัยอยู่ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรเขาก็ไม่ทำเรานะคะเนาะ ทีนี้สงสัยน่าจะโดนไอ้ควันไฟนะคะเลยตกลงมา
ไม่ใช่ลูลูบอ ครับ
เช้าวันนี้ก็คืออากาศเย็นนะคะต้องดังไฟ
ตึง
ก่อไฟให้กับช้าง ส่วนเด็กๆวันนี้ก็จะพาออกไปรับแสงแดดนะคะ ช่วงอะสายๆนะคะเนาะแดดร้อนๆนิดนึงนะคะ พาไปรับแสงแดด
มันไงมันมันไปหากินที่ช้างเลย
อ่ะยังไงก็ เป็นกำลังใจนะให้กับช่องแม่กำไรของเราด้วยนะคะ
ช่องลูก
น้องหมาก็อยากมีส่วนร่วมเยอะเหลือเกินนะคะ น้องหมานี่ <laughs> ช้างก็จะระแวงนะคะระแวงน้องหมา
ลุงลุงลุง มึงเดียวไปดาบไปแล้ว
อันนี้ก็เก็บมูลนะคะพ่อใหญ่ เรียบร้อยนะคะนี่ ความสะอาดขูดออกมาเรียบร้อยนะคะ อ่า ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับเราช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
อ้าว อ้าว